ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ โดยมีพระอาจารย์วิรจิต ปัญญาวุฑโฒนะครับ เจ้าอาวาสวัดคำสมิง พร้อมด้วยพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับ ที่ประจำอยู่วัดคำสมิงนะครับ ครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ชาวบ้านคำสมิง ชาวบ้านใกล้เคียงนะครับ ที่มาร่วมงานก็ดี หรือยังที่บ่ทันมาฮอดก็ดีนะครับ สำหรับกับผมนะครับ ร้อยเอกทวี วิลามาศนะครับ หรือท่านเรียกคุ้นๆ กันว่าบ่าววีนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ถือว่าเป็นกิจกรรมอันดีงามของชาวบ้านคำสมิง ชาวตำบลสว่าง รวมไปถึงชาวบ้านใกล้ชิดติดกันนะครับ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะนะครับ พระอาจารย์วิรจิต ปัญญาวุฑโฒ เจ้าวัดคำสมิงนะครับ ได้มีเจตนารมณ์ในการจัดบุญกองฮดนะครับ มีการฮดสงฆ์นะครับ ซึ่งวัดบ้านคำสมิงก็ได้ฮดสงฆ์ไปแล้วนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ ช่วงเวลาประมาณ 3 โมงเช้านะครับ ได้มีพิธีฮดสงฆ์นะครับ มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์จากสองวัดนะครับ เทพแสงธรรมมาร่วมนำนะครับ พี่น้องเฮาเบิดบ้านนะครับ ตำบลสว่าง บ้านคำสมิงเฮามาร่วมกัน ร่วมงานบุญนะครับ ถือว่าเป็นประเพณีอีสาน ประเพณีอันดีงามนะครับ ที่เฮาสืบทอดไว้นะครับ ให้พี่น้องเฮาได้ร่วมกันทำบุญนะครับ วัตถุประสงค์นะครับ ร่วมกันในการทำบุญเนื่องในวันปีใหม่ไทย ในวันสงกรานต์ ซึ่งวันที่ 14 เมษายนของทุกปีนะครับ จะจัดกิจกรรมในการฮดสงฆ์นะครับ ในการรดน้ำพระพุทธรูป รดน้ำพระสงฆ์นะครับ สรงน้ำพระสงฆ์ แล้วก็รดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ เป็นประเพณีที่เฮ็ดต่อๆ กันมา ซึ่งปีนี้นะครับ ถือว่าเป็นปีพิเศษนะครับ เป็นกรณีพิเศษที่ได้เริ่มจัดโฮงฮดนะครับ กองฮดขึ้นมา ซึ่งผู้บุกเบิกเริ่มต้นนะครับ สนองเจตนารมณ์ของแม่ครูบาอาจารย์ก็คือตระกูลทองพิทักษ์นะครับ นำโดยนะครับ ผอ.นิคม ทองพิทักษ์นะครับ อาจารย์สมปองนะครับ อาจารย์พันนีนะครับ ผู้พันพัทยา พร้อมด้วยลูกหลานนะครับ ตระกูลทองพิทักษ์ แล้วก็ชาวบ้านบ้านคำสมิงเฮาเบิดทุกท่านทุกคนนะครับ ต่อไปนะครับก็จะรักษาประเพณีอันดีงามนี้ไว้นะครับ สืบทอดต่อๆ ไปนะครับ สำหรับปีนี้นะครับ เฮาก็จะมีการดำเนินการตามที่แจ้งนะครับ ปีต่อไปนะครับก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับ พี่น้องเฮามาร่วมจัดกิจกรรมนะครับ ฮดสงฆ์ กิจกรรมสรงน้ำพระพุทธรูป สรงน้ำพระสงฆ์ รดน้ำผู้ใหญ่นะครับ โฮงฮดเฮาบ่จำเป็นว่าต้องเป็นเจ้าภาพผู้เดียวนะครับ หลายเจ้าภาพแห่งดีครับพี่น้อง มาร่วมกัน ครับพี่น้องครับ ในส่วนของกองฮดนะครับ ก็ถือว่าเป็นประเพณีนะครับ อันเก่าแก่ ประเพณีอันโบราณนะครับ ที่พระสงฆ์นะครับ หรือแม้กระทั่งว่า พระชาวบ้านนะครับ ได้จัดตั้งขึ้นนะครับ เป็นประเพณีอีสานเฮานะครับ สำหรับวัตถุประสงค์นะครับ ที่จัดตั้งกองฮดก็เพื่อให้พี่น้องชาวบ้านเฮานะครับ ได้มีโอกาสร่วมกันทำบุญนะครับ ในการทำบุญกองฮดนะครับ ซึ่งโฮงฮดนะครับ กองฮดก็คล้ายๆ กองบุญนะครับ เปรียบเสมือนสิ่งที่เฮาทำบุญให้กับบรรพบุรุษเฮานะครับ บรรพบุรุษนะครับ หรือแม้กระทั่งต่อพระสงฆ์นะครับ ที่ประพฤติดีนะครับ ประพฤติดีประพฤติชอบนะครับ การได้รับการแต่งตั้งหรือนะครับ เป็นตัวแทนในการฮดสรงนะครับ ในครั้งนั้นๆ นะครับ ซึ่งนะครับ บ้านคำสมิงเฮาก็ได้จัดปีนี้นะครับ ผู้รับในการฮดสรงก็คือพระอาจารย์วิรจิต ปัญญาวุฑโฒนะครับ หรือพระอาจารย์ติงนะครับ เจ้าอาวาสวัดบ้านคำสมิง ผู้ที่เป็นเจ้าภาพหลักก็คือตระกูลทองพิทักษ์นะครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีนำร่องนะครับ ปีต่อไปนะครับ ก็ขออนุญาตกราบเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ สามารถเป็นเจ้าภาพร่วมกันได้นะครับ อาจจะสองกอง สามกอง สี่กอง 10 กองนะครับ บ่ได้จำกัดนะครับ ร่วมกันในการทำบุญ ซึ่งบ้านคำสมิงก็จัดทุกปีทุกปีนะครับ ในวันที่ 13 14 นะครับ เมษายน ถือว่าเป็นวันรวมญาตินะครับ ถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทยนะครับ กับผมร้อยเอกทวี วิลามาศ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ได้ร่วมกันจัดกองฮดหรือโฮงฮดในปีต่อไปนะครับ สำหรับปีนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ